สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่สี่นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมนะครับ เป็นสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ เ, เมื่อวานนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ผมก็เลยหยิบยกมารีวิวให้อาจารย์ท่านได้รับชมนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ หกพัน นะครับ ตัวนี้ทาร์ปนะครับ เป็นของบริษัททาร์ปนะครับ ไอ หกพัน นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาทาร์ป ไอ หกพัน นะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ เข้ามาอยู่สองแท่นนะครับสำหรับทาร์ป ไอ หกพัน นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ยังอยู่นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาทาร์ป ไอ หกพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อแท่นนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากอาจารย์ท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทาร์ป ไอ หกพัน นะครับ เข้ามาอยู่สองแท่นนะครับ <coughs> ถัดมานะครับจะเป็น Npe นะครับ ซี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้เข้ามาอีกอยู่ สองแท่นเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ Npe นะครับ ตัวนี้ Npe ซี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ เดิมๆนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Npe ซี สองพันสอง นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้ ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้มหาจักรแท้นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้ หนึ่งหกหก เอ็กซ์ เอส นะครับ ตัวนี้มหาจักรดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอร์ นะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอร์ สิบหก นะครับ เอ็กซ์ แอร์ สิบหก นะครับ ใช้งานปกตินะครับของ บาเรนเจอร์นะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีสินค้าให้ท่านเลือกอยู่นะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ตัวนี้เครื่องปั่นไฟของ เคนโตนะครับ ตัวนี้เคนโตนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาเครื่องปั่นไฟนะครับ ไว้ใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเคนโตนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ตัวนี้สตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านที่ยังมองหานะครับ เข้ามาเมื่อวานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ สเปคก็ตามนี้เลยนะครับตัวนี้สเปคนะครับ ในส่วนของ power นะครับตัวนี้กำลังวัตต์นะครับ หกพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้สำหรับ power max นะครับตัวนี้สูงสุดนะครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับตัวนี้เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับเครื่องยนต์ เบนซินสี่จังหวะนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับสำหรับมือสองนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหานะครับเครื่องปั่นไฟนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สตาร์ทเป็นสตาร์ทแบบ มีสายก็ได้นะครับตัวนี้สตาร์ทมือก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ยังต้องการนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับ ใช้งานปกตินะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ทาฟ ไอ หกพัน นะครับเข้ามาอยู่สองแท่นนะครับแล้วก็จะเป็น Npe นะครับ ซี สองพันสองร้อย นะครับแล้วก็จะเป็น X air นะครับแล้วก็ คอมเพรสเซอร์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นดอกลำโพงนะครับสิบสองนิ้วนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาดอกลำโพงนะครับ สามร้อย เอส นะครับตัวนี้เข้ามาอยู่สี่ดอกนะครับสำหรับ สามร้อย เอส นะครับ แล้วก็จะเป็น สองร้อย เอส นะครับสามดอกนะครับแล้วก็จะเป็นคาเนะนะครับตัวนี้สติกเกอร์ตูดหายนะครับตัวนี้ สำหรับดอกคาเนะสิบสองนิ้วนะครับเดิมๆทุกดอกนะครับสวยๆนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ แล้วก็จะเป็น ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับในส่วนของช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของ เฟสบุ๊ก นะครับตัวนี้ เฟสบุ๊ก พิเนตคำมีภักดีนะครับแล้วก็จะเป็น เพจร้านนะครับพิเนตออดิโอนะครับในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับที่ผมได้แจ้งไปข้างต้นแล้วนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากอาจารย์ท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปประจำวันศุกร์นะครับที่สี่นะครับเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ